สวัสดีค่ะ พี่น้องคะยายจ๋ามาแล้วจ้ามื้อนี้สวัสดีพี่ๆน้องๆทั้งนอกทั้งในทั้งไกลทั้งไกลเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอามื้อนี้คือมานั่งแกคออยู่นี่ติมาเฮ็ดหยังวะติแต่ว่าเหลียวเบื้องเบื้องหลังเพิ่นแม่นหยังพี่น้อง เพิ่นน่ะเบื้องเบื้องหลังเด้อค่ะเด้อเบื้องเบื้องหลังแม่นหยังมาสวนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มา มาหดสวน เสียหญ้าเอาหญ้าแล้วแล้ว <coughs> สิพาพี่น้องมาเก็บผัก ผักยางยืดเด้อพี่น้องค่ะ นี่ ผักยางยืดมันงามแล้ว นี่เอาปลูกตั้งเอาจงไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องสิเอาไปเฮ็ด ย่องเป็นน้ำยานางพี่น้องค่ะ นี่ ย่องเป็นน้ำยานางไปแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เอามาตามกันมาน้ำกันจ้า <coughs> รู้สึกว่าเรือบินทหารทหารฝึกค่ะพี่น้อง เออทหารสวีเดนเริ่มฝึกแล้วพี่น้องผิดปกติแล้วจ้า พี่น้องเห็นบ่คะ อืม เห็นต้นผักบ่เห็นใบผักบ่ค่ะพี่น้อง เอาก็สิเก็บเอาใบเพิ่นไปอันย่องเป็นน้ำยานางใส่ถุงใส่ตู้แข็งไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วถ้าแกงย้อนไม้เพิ่นเป็นยาพร้อมจ้าพี่น้องจ้า ก็สิเอิ้นว่ายางยืดเป็นหยังที่พี่น้อง นี่แล้วเบิ่งเด้อเพิ่นเป็น นี่ค่ะเพิ่นเป็นยางอันนี้ตัวเมียค่ะพี่น้องตัวเมียเพิ่นสิเป็นใบใหญ่ๆเป๋ๆงามๆสิล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่ตัวเมียค่ะตัวน้อยเพิ่นสิเป็นใบยาวๆแหลมๆค่ะ นี่เนาะพี่น้องเอาเป็นยาได้พี่น้อง นี่แหละก็ต้มเป็นน้ำซ่ากินกะหัวเข่าบ่ทันได้ผ่าตัดกะทนได้อยู่น้ำตรงนี้น้ำละจ้าพี่น้องจ้า กินยาแน่กินสมุนไพรแน่ นี่ นี่ใบอ่อนๆเพื่อก็กินกับลาบได้ค่ะพี่น้องคะ นี่ ใบอ่อนเพื่อก็กินกับลาบกับน้ำพริกได้เป็นยาค่ะพี่น้อง งามๆค่ะพี่น้อง เอามาเบิ่งน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ต้นกระเทียมป่าค่ะมาปลูกไว้ กินหัวของเพิ่นหัวเพิ่นก็เป็นหัวกระเทียมก็เป็นคือกันกับอันกระเทียมบ้านเฮาเราเป็นเป็นกระเทียมดำไหมพี่น้อง นี่หัวเพิ่นเป็นหัวเป็นกระเทียมดำ นี่ นี่เพิ่นสิเป็นหัวน้อยๆจังซี่เพิ่นแตกออกมาปลูก เฮียงปลูกเฮียงหลายเด้อค่ะพี่น้องคะ <coughs> เอาพามาเก็บ เก็บผัก เก็บผักอย่างยืด นี่ค่ะ นี่เฮาก็เอาใบ นี่เพิ่นงามค่ะพี่น้องค่ะเพิ่น เพิ่นก็เป็นยางยืดค่ะพี่น้อง โอ้ย แล้วเบิ่งมือผู้เฒ่ามือผู้เฒ่าตกกะ <laughs> สร้างหวนเถอะเนาะพี่น้องเนาะมันบ่เก็บบ่ปวดดอก งามค่ะพี่น้องงามค่ะ งามงามงาม คันเฮาไปเก็บเอาอยู่หม้องอื่นเขาเจ้าก็จูงหมูจูงหมาย่างจั่งซี้ก็เฮาก็บ่สะดวกที่สิกินปานใดเนาะ นี่เฮาปลูกไว้จั่งซี้เฮาก็ผัด มันงามเฮาก็ผัดรู้จักว่าเฮาเฮ็ดหยังเอาอิหยังใส่อิหยังเฮาก็กินสำบายค่ะพี่น้องคะ ผักปลอดสารนี่ นี่ เพิ่นว่าผักสวีเดนคือหากินง่ายแท้ ง่ายก็ง่ายเป็นบางหม้องเด้อค่ะพี่น้องคันผู้บ่รู้จักหม้องก็บ่ได้กินจ้านี่พี่น้องจ้า นี่ผักบัวผักผักหอมหัวจ้า ผักหอมหัวปลูกเอาหัวผักหอมหัวแดง อันเพิ่นแพงมันแพงเนาะจ้าเนาะก็ซื้อมาปลูกพอได้อัน พอได้อันเฮ็ดอันหอมใส่อันนั่นแหมจ้าเฮ็ด หัวหอมบองแก้วแหมบองน้ำพริกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะสิได้รีใบเก็บใบเพิ่นอยู่มื้อนี้ งามๆเอาผักมาสู่พี่สู่น้องส้มค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าอยู่เมืองนอกอันคันว่าลำบากก็ลำบากสำหรับผู้อยากลำบากล่ะค่ะพี่น้องคันผู้บ่อยากลำบากก็บ่ลำบากดอก เพราะว่าลำบากเพราะเจ้าของเฮ็ดแล้วเจ้าของก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็บ่ลำบากอีหยังนักหนาดอกค่ะพี่น้องค่ะ อาตามกันมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้องเก็บได้หลายแล้วบัดนี้พอแล้วพอแล้วนี่เนาะ นี่ผักยางยืดเด้อพี่น้องเด้อผักยายืดนี่ สิไปเฮ็ดน้ำยานางจ้าเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยาจ๋าสวีเดนนำเลยเด้อจ้า